ณิชาณัฐณิชาออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังโพสต์ภาพสีดำเรตติ้ง ทำเอาแฟนคลับจับตามองค์ความสัมพันธ์กับหนุ่มโตโน่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่สุดหวานแห่งวงการบันเทิงไทยอีกคู่เลยก็ว่าได้สำหรับคู่รัก พระนางอย่างโตโน่ภาคินและณิชาณัฐณิชาซึ่งเป็นประจำที่ทั้งสองมักจะมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆได้ตามกันแบบฟินจิกหมอนกันอยู่เสมอแต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับต่างจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่ม โตโน่ทันทีเมื่อสาวณิชาได้ออกมาโพสต์ภาพสีดำพร้อมข้อความ resetting เกิดอะไรขึ้นณิชาโพสต์ภาพจอดำช่วงคืนที่ผ่านมาวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณิชาทำแฟนคลับตกใจและแปลกใจไปพร้อมๆกัน เมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพสีดำพร้อมตัวหนังสือ resetting เมื่อทางด้านแฟนคลับได้เห็นภาพนี้ต่างก็เริ่มเป็นห่วงณิชาสุดๆซึ่งก็มีหลายคนได้เข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่และแสดงความเป็นห่วงมากมายอาทิมีอะไรคะ ไม่เห็นไปนครพนมด้วยกันเลยไอเปล่าก็ไม่มีรักนะคนสวยเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องตกใจหรอกครับจากการที่ติดตามน้องมา น้องจะรวมเรื่องทุกอย่างในชีวิตมาลงใน ไอ จี ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักอย่าไปคิดเยอะคิดแทนเห็นมาหลา ยักครั้งละนี้คงเป็นเรื่องงาน What's wrong What happened Fighting Nita Are you alright ณิชาเคลื่อนไหวแล้วหลังถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพดังกล่าวแฟนคลับหลายคลับหลายคนก็ได้เข้าไปส่องภาพคู่ของ โตโน่ณิชาทันทีก็พบว่าทั้งสองคนยังมีภาพคู่หวานๆในอินสตาแกรมตามปกติ และล่าสุดก็ทำให้แฟนคลับใจชื้นขึ้นมาเยอะเพราะณิชาได้ออกมาโพสต์สตอรี่ถึงแฟนหนุ่มแล้วเป็นภาพที่โตโน่ลงพื้นที่ทำงานอีกทั้งยังแท็กชื่อ ไอ จี พร้อมอีโมจิบอกรักอีกด้วย